โอเค อันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตตัว Pachypodium brevicaule นะครับ ที่หลังจากการ แยกพอร์ตมาแล้ว เดี๋ยวยกออกมาก่อน ก็คือสภาพตามนี้เลยครับ ก็มี ยุบ ไปบ้างครับ ให้ดู ที่ยุบไปอันนี้ยุบไปแล้ว เอาออกไปแล้ว ตัวนี้ก็ ยังดูทรงดูก่อนว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าใบทิ้งหมดแล้วครับ อาจจะมีปัญหาที่ระบบราก ส่วนต้นใหญ่ๆ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหาครับ ก็จะมีแค่2ต้นนี้ ส่วนต้นที่เล็กลงมาก็มีหลายต้นอยู่ครับที่น่าจะไม่รอด หนึ่ง อันนี้น่าจะ ยุบแน่ๆแล้ว เอาออกเลย นี่ก็ยุบครับ ก็ถ้า ก็น่าจะไม่รอด 1 2 3 4 5 6 แต่ว่าที่เหลือก็ถือว่าโอเคครับ น่าจะ สภาพนี้คือน่าจะรอดแล้ว แต่ว่า ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องการให้น้ำ อย่าให้น้ำเยอะครับ เพราะว่ารากเขา หยุด เขาเรียกอะไร พอเราช่วงที่เราแยกพอร์ตครับ รากเขาจะหยุดการ รากเขาจะไม่เดิน ก็คือต้องให้เขาพักตัวก่อน ก็คือ ถ้าดินเริ่มแห้งก็ใช้การ โปรยโชยน้ำเอาครับ อย่าลดเยอะ นี้น่าจะเน่าเพราะว่าผม เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วงดินข้างล่างอาจจะยังชื้นอยู่ จะทำให้รากเขาเน่าได้ นี่ก็มาอัปเดตให้ดูครับ กะว่าสักเดือนหนึ่งครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึง น่าจะชัดเจนแล้วว่า มี รอดจำนวนเท่าไหร่ พวกนี้คือยอดเดินมาแล้วครับ พวกนี้น่าจะรอดมาแล้ว ยกเว้นใบต้นที่ใบเหลืองๆนะครับ มาอัปเดตให้ดูคร่าวๆประมาณนี้เนาะ โอเคครับ